เปลี่ยนชุดแล้วค่อยเป็นคนที่มัน อะไร
มานี่มานี่คนป่วยมานี่เร็ว
ถอดชุดคืนแล้วปล่อยให้เธอเดินแก้ผ้าตามหาเทนะ พ่อจ๊ะคืออย่าไปทำอะไรคุณคนสวยเลยนะจ๊ะถ้าเป็นนั้นเนี่ย ฉันทนดูไม่ได้จริงๆจ้ะพ่อ คุณคนสวยจ๊ะนี่กล้วยสุกๆเลย นี่มากินได้ดีกว่าคือฉันไม่อยากจะเห็นใครบางคนเป็นผมเข้าปากแบบนี้นะจ๊ะ
โอ๊ย
ขอบใจมากนะฝั่งคอ บุญมีด้วย สองคนเนี่ยนะมีน้ำใจ คนบางคนที่มันไม่ใช่คน
พูดอย่างนี้หมายถึงใครฮะ
ไอมองฝนชะโลมพืชพันธุ์ เบ่งบานรับแสงตะวัน
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าซันซิลนำ7ผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมระดับโลกมาร่วมคิดค้นสูตรใหม่ที่ดีที่สุดของซันซิลเท่าที่เคยมีมา เรื่องรูปแบบการยืดผมแบบญี่ปุ่นช่างผมชื่อดังผู้ดูแลผมแห้งเสียให้นางแบบชั้นนำ ผู้เชี่ยวชาญด้านหนังศีรษะและช่วยลดผมขาดหลุดร่วง ผู้ชำนาญด้านการจัดแต่งทรงผมจากแคทวอล์กปารีส สัมผัสการดูแลเส้นผมโดยผู้เชี่ยวชาญในซันซิลทุกขวด
คนป่วยเต้นคนป่วยเต้นใหญ่เลย
ได้รับการดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญ
คนป่วยหายแล้วแน่เลยเนี่ยอารมณ์ดีใช่ไหม
แม่อย่างเราต้องการให้ลูกแข็งแรง แม่จึงเลือกเนสเล่ซีรีแลคใช้จุลินทรีย์บิฟิดัส BL ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพื่อพัฒนาการที่ดีของลูกรัก
ใช่
คุณแม่วางใจเนสเล่ซีรีแลค
อุ๊ยกองต้องแข่งซะสักนิดละนี่เลย108ช็อปสามพลังแจ๋วสลายคราบหอมโดนใจ เท้าสว่างสดใสแจ๋วจริงๆราคาก็แจ๋วด้วยผงซักฟอก108ช็อปสามพลังแจ๋ว
ขอแนะนำยาเม็ดผสมสารสกัดจากใบแปะก๊วยและโสม
เนี่ยโฟมเอาไว้ดูแลผิวหน้า เนี่ยแลคตาซิดครีมเอาไว้ดูแลจุดซ่อนเร้น
เบลล่าเขาดีใจเพราะดูแลจุดซ่อนเร้นด้วยและสติครีมใหม่อ่อนโยนด้วยสารสกัดน้ำนมและกรดแลคติกและสติครีมสดใสได้ใจวัยทีน
ว้าวปุยฝ้ายนุ่ม ความนุ่มของมามี่โปโกะแพนเอ็กซ์ตร้าซอฟ
เอา คนป่วยเนาะแม่ก็ถ่ายคนป่วยไว้เนี่ยคนป่วยอารมณ์ดีเปล่า
นุ่มผิวสบาย
มามีประกบเพน
เอ็กซ์ตร้าซอฟ
กลิ่นส้มยุ่งเกลียดกลิ่นตะไคร้หอมยุ่งเกลียดกลิ่นดอกเจอเรเนีย ยุ่งเกลียด ซอฟเฟลกลิ่นหอมยาวนานปกป้องคุณจากยุงได้นานถึงเช้า
ไหนคนป่วยดื้อไหมนะ
ซอฟเฟลกลิ่นหอมที่คนรักยุ่งเกลียด
คนป่วยดื้อไหมนะ
เล็งให้ดีจังหวะเนี้ยลดทั้งร้าน
ไหนคนป่วยขี้ขู่กัน คนป่วยขี้ขู่หน่อยไหนแค่ขี้ขู่หน่อยแล้ว
เฟอร์นิเจอร์ลดทั้งร้านทั่วไทย
ขี้ขู่
สูงสุดถึง 70%
ไอ้ น้องไอ
สวัสดีครับ ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มคอมฟอร์ตอัลตร้าน้ำเดียวใหม่ไม่ต้องล้างฟองหลายน้ำ
้ ขี้ขู่ ไหนขี้ขู่กัน ขี้ขู่กันแล้วโอ้ย
ฟองในน้ำเดียวพิสูจน์แล้วว่าขจัดฟองได้สะอาดในน้ำเดียวเท่านั้น
เอา
ใหม่คอมฟอร์ตอัลตร้าน้ำเดียวแบบซองแค่4 บาทเท่านั้น แบรนด์ปริศนานี้คนนับล้านใน 40 ประเทศลองใช้แล้ว นี่คือแบรนด์ดูแลเส้นผมอันดับหนึ่งของโลก สัมผัสผลลัพธ์ด้วยตัวคุณเอง
เร็วเร็วเร็วไม่ปิดแล้วนะไม่ปิดแล้วนะ
พร้อมผักกาดแก้วราดซอสสูตรเด็ดใหม่ McSpicy Chicken Burger แค่39
ไหนมายิ้มหวานกันมายิ้มหวานกันเลยจะปิดแล้วนะ
สิงหาคมนี้ที่แมคโดนัลด์
ไหนสู้ๆหน่อยสู้ๆสองนิ้วหน่อยเร็ว I love you ไหนสู้ๆกันสู้ๆคนสวยสู้ๆกัน คนสวยขี้ขู่กันคนสวยขี้ขู่กันเร็วๆไหนใครสวยยกมือขึ้น ฮะ ไหนใครสวยยกมือขึ้นเร็วๆเร็วๆไหนใครเก่งใครเก่งไหนใครเก่งยกมือขึ้นหน่อยโอ้คนนี้เก่ง ไหนปิดแล้วนะหนึ่ง สองสามปิดแล้วนะหนึ่งสองสามหันหน้ามาสวยกัน